สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยจะมีเรื่องเกี่ยวกับมะพร้าวมะพร้าวให้เพื่อนๆได้ ได้รับฟังกันนะครับ คือมะพร้าวกลาย ก็มีหลายคนที่ซื้อมะพร้าวไปแล้วเนี่ย ทำไมไม่เหมือนพันธุ์ต้นแม่ ก็คือเพราะว่าเขากลาย อย่างบางทีเราเห็นต้นแม่ดกๆ แล้วทำไมซื้อมาแล้วไม่ดกหรือต้นใหญ่ต้นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีสองอย่างคือมะพร้าวกลายกับมะพร้าวถูกแม่ค้าหลอกมามะพร้าวโกง นะครับ ถ้ามะพร้าวกลายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเราปลูกสักร้อยต้นเนี่ยอาจจะมีกลายสักสองสามต้น แต่ถ้าเป็นมะพร้าวที่เขาโกงมาที่เขาเขาหลอกพันธุ์เราขายเรามา ภายในร้อยต้นเนี่ยก็อาจจะมีที่ที่ไม่ตรงพันธุ์ที่เราต้องการซื้อเยอะมาก แต่สวนคุโยเนี่ย ก็จะปลูกเองพันธุ์ก็จะเอามาจากของต้นตัวเองของสวนตัวเอง ก็เลยรู้ว่า เราเลือกต้นแม่มาดี แต่ปลูกเขาแล้วเขากลายนะครับ ปลูกร้อยต้นที่มีกลายกลายพันธุ์ก็ประมาณสองสามต้น ต้นนี้ก็เป็นหนึ่งในมะพร้าวกลายนะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็คือ ถ้าเป็นมะพร้าวในสวนคุโยเนี่ยต้นเขาจะเตี้ยแล้วก็ออกออกลูกเลย แต่ต้นเนี้ย ปลูกแล้วเขาต้นต้นโตมาก ต้นนี้ก็อายุประมาณสามปีกว่าๆเขาออกลูกตอนตอนต้นเขาโตมาก และถ้าสังเกตตรงทางทางเขาเนี่ย ทางเนี่ยเขาจะใหญ่แล้วเขาจะยาวกว่ามะพร้าวที่เป็นมะพร้าวพันธุ์ที่เราต้องการนะครับ แต่ที่ตอนนี้คุณโยไม่ได้ดูลูกเขาว่าลูกเขาเนื้อเป็นยังไง แต่รู้ว่าเขาก็เป็นสายพันธุ์มะพร้าวอ่อน จันเขาก็ดก ในภายในหนึ่งจันเขาก็ลูกลูกเยอะ นะครับ แต่ถ้าเราจะขยายพันธุ์ เอาไปที่อื่น หรือไปขายหรือไปให้ใครอะไรอย่างเงี้ยต้นเนี้ยคุณโยก็จะไม่ทำเด็ดขาด เดี๋ยวก็จะมาชิมเขาอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเขา ตอนเขาใช้ได้แล้วเนี่ยตัดเป็นมะพร้าวอ่อนแล้วเนี่ยเขาจะรสชาติอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวไม่กลายกันนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง ลองสังเกตดูดีๆนะครับลำต้น ลำต้นเนี่ย ต้นเขาจะถี่แล้วลำต้นเขาจะใหญ่ ลำต้นเขาจะใหญ่ แล้วก็จะสูง กว่าจะออกจันทร์แล้วก็ทางเขาเนี่ยทางมะพร้าวตรงเนี้ยทางเขาจะใหญ่ นะครับ นี่สูงสุดมือคุโยเลยกว่าจะออกจันทร์นะครับเดี๋ยวไปดูมะพร้าวทั่วๆไป ถ้าดูไกลๆตรงนู้นก็มีอยู่ต้นหนึ่งอันนี้เป็นมะพร้าวปกติเขาก็จะต้นเตี้ยปลูกรุ่นเดียวกันต้นนี้ยังต้นเตี้ยอยู่เลยนะครับต้นนู้น และมีตรงนี้อีกมาตามมาเลยนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็เป็นมะพร้าวปกติ ถ้าสังเกตดู เขาจะเป็นมะพร้าวต้นเล็ก ล้างคอเข้าไปด้วยไหนๆก็มาแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นมะพร้าวต้นเล็ก นะครับ แล้วก็ลูกอยู่เตี้ย ลูกอยู่เตี้ยกับต้นนู้นต้นนู้นสูงมาก นะครับ อันนี้ใช้ได้แล้วตัดได้เลย เห็นไหมครับต้นเขาเล็กและทางเขาก็จะเล็กกว่ามะพร้าวกลาย แล้วก็ออกลูก ต้นอย่างเตี้ยๆอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะมีบางช่วงบางตอนเดี๋ยวครูโยจะ ทำในคลิปให้ให้ให้เห็นเห็นความแตกต่างระหว่างมะพร้าวปกติกับมะพร้าวกลายนะครับ ต้นฝั่งนู้นต้นฝั่งนู้นก็ลูกดกมากอันนั้น ต้นรุ่นพี่ปีหนึ่งต้นสี่ปีกว่า ก็ลูกดกมากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ต้นก็จะเป็นลักษณะใกล้ๆกับต้นอื่นๆ แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่ง เนี่ยถ้าเป็นมะพร้าวต้นแม่พันธุ์เนี่ยสองสามต้นตรงเนี้ยเขาจะเหมือนกับต้นแม่พันธุ์ของเขาเลย ต้นแม่พันธุ์ก็คือต้นเตี้ยๆแล้วออกลูก นะครับ อันนี้ใช้ได้อันนี้แก่ไป <laughs> หมดเยอะมาก นะครับนี่ ก็เป็นมะพร้าวอ่อนสวนพโย นะครับ ต้นไกลๆเนี่ยยังไงเราก็ไม่ขยายพันธุ์ให้คนอื่น ถ้าคุณโยก็จะปล่อยไม่ได้ดูแลเขาก็ปล่อยถ้าเขาจะโดนด้วงกินอะไรก็ปล่อยแล้วก็ให้ปลูกใหม่ตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยดูลูกเขาก่อนนะเป็นยังไง นะครับผม สำหรับวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้อง ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนได้ดีมาโดยตลอดขอบพระคุณมากครับ